皆さんおはようございます อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน หลังจากที่เราเพาะเมล็ดลงกระบะเรียบร้อยแล้ว มา อี พี นี้แคทจะพาทุกคนไปดูการจัดวางกระบะลงในเฮาส์กันนะคะ นี่ก็คือเป็นกระบะที่เรามีการหยอดเมล็ดลงไป พร้อมกับมีการโรยดินไว้ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูการขนย้ายกระบะไปไว้ที่เฮาส์กันค่ะทุกคนไปติดตามชมกันค่ะ วันนี้ก็จะมาไขข้อข้องใจอย่างหนึ่งนะคะ ว่าทำไมเราต้องมีการย้ายกระบะเพาะปลูกนะคะ ไปไว้ที่เฮานะคะ ก็เพราะว่าในช่วงฤดูใบไม้ผลิของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
กันตา
โดยจังหวัดนิกาตะ
กลางวันกินอะไร
อุณหภูมิมันจะยังไม่สูงมากค่ะทุกคนอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ
ตับทอดไหม กับลิ้นอะ
สิบถึงยี่สิบองศาซึ่งอุณหภูมิขณะนี้ยังไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของต้นกล้าค่ะทุกคน
ภรรยาจะได้หมักตอนนี้ไง ได้
ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นต้องย้ายกระบะไปไว้ในเฮาส์ เพราะว่าในเฮาส์มีอุณหภูมิที่สูงกว่าอุณหภูมิข้างนอกค่ะทุกคน ทำให้ต้นกล้าหรือเมล็ดพันธุ์สามารถเจริญเติบโตได้ดีกว่าค่ะและนี่เลยวันนี้แรงงานของเราก็จะมีทั้งหมด สาม คนนะคะ มีโอโต้ซัง โอกาซัง แล้วก็คุณสามีค่ะ ซึ่งงานตรงนี้ก็คือมันหนักพอสมควรนะคะ ถ้ายกไม่ดีเกิดการคลาดเคลื่อนก็คือจะทำให้แบบกระบะ กระบะนั้นก็คือเสียเลยนะคะทุกคน ดังนั้นก็คือทุกคนก็เลยไม่อยากให้แคทช่วยนะคะวันนี้ ก็เลยมายืนดูแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนชมกันค่ะโดยเราจะเก็บกระบะไว้ที่โกดังแค่คืนเดียวนะคะ หลังจากการเพาะเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็จะทำการย้ายกระบะมาไว้ที่เฮาส์ นี่ก็คือเฮาส์ใกล้ๆบ้านเลยค่ะทุกคน ก็อยู่ข้างบ้านเลย แต่เราจะใช้รถในการขนย้าย เนื่องจากกระบะเพาะมีน้ำหนักพอสมควร ทำให้ถ้าจะทำการขนย้ายในปริมาณที่มาก ก็ต้องใช้รถในการช่วยค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยใช้รถเข็นทยอยย้ายลงจากรถไปวางบนรถเข็น แล้วก็เข็นเข้าไปในเฮาส์อีกทีนึงค่ะ เฮาส์ที่บ้านของคุณสามีก็จะมีทั้งหมด สี่ เฮาส์นะคะทุกคน ซึ่งก็เพียงพอสำหรับการนำกระบะไปวาง อันนี้ภายในเฮาส์ก่อนที่มีการใส่กระบะเพาะลงไปนะคะก่อนที่จะนำกระบะลงไปวางนะคะ เราจะมีการแบ่งฝั่งของเฮาส์ออกเป็นสองฝั่งนะคะ แล้วก็แบ่งช่องตรงกลางสำหรับมีไว้เดินนะคะ เพื่อสามารถตรวจสอบกระบะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ แล้วขึงเชือกให้ตรึงนะคะ เพื่อที่จะได้รู้แนวในการวางกระบะค่ะ ในแต่ละฝั่งนะคะ จะวางกระบะทั้งหมด สี่ กระบะนะคะ เรียงกันไปจากด้านซ้ายไปขวานะคะทุกคน ซึ่งเมื่อวางกระบะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมีการปูผ้ายางเพื่อคลุมกระบะไว้นะคะ ทำให้ น้ำในกระบะไม่แห้งไปนะคะ และทำให้ต้นกล้าที่เราเพาะไว้นะคะ เจริญเติบโตได้ดีค่ะทุกคน หลังจากนั้นอีกประมาณ สาม วันค่ะ ถึงจะเอาผ้ายางขึ้นนะคะ แล้วก็ทำการพรมน้ำอีกทีหนึ่งค่ะทุกคน ภายในเฮาส์นะคะ ก็จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าภายนอกนะคะ อยู่ข้างนอกก็คือเย็นมากค่ะทุกคน มีลมพัดตลอดเวลา แต่พอเข้ามาอยู่ในเฮาส์ก็คือ
อุ่นมากเหมือนกับเปิดฮีตเตอร์ไว้ตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ